ตอนนี้พี่ตัดท่อนสองอะเนี่ย การตอนนี้พี่ตัดมาท่อนสองอะเนี่ย
ทำไมล่ะ เธอติดปาก
การตอนนี้พี่ตัดมาท่อนสองอะเนี่ย เล่นตานี้เสร็จแล้วพอแล้ว
ใช่พอ
จะลง YouTube แม่ง
ลงยูทูบเลยละอัดยังนะ
อัดแล้ว
อัดอยู่เหรอตอนเนี้ย
เออ
โอเค
มันต้องยาวนานมากแน่ๆมา
ยาวนานนะ นานดิอย่างว่า3 ชั่วโมงอะกว่าจะดูจบประมาณ
ตามผมหน่อย
เอ้ยตามข้าพเจ้ามาไม่บอกว่าตามผมด้วย <laughs> เฮ้ยตรงนี้มันดีมุมนี้เลยตรงเนี้ย แต่พี่อยากแอบบนนี้แล้วกัน แอบบนป้อมน่าจะดีนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไหวไม่ไหวเยอะเยอะ
แอบบนป้อมน่าจะดีนะ
เดี๋ยวสองตัวค่อยดูเดี๋ยวพี่จะเก็บ2 4
อ่ะ เรามีแค่สองคนเลย
การมานี่หน่อย
เออสวย
ที่อยู่ข้างล่าง
ไว้ได้อยู่นะ อยากทำอะไร
กันระวังแตกเอาไว้ ยิงดักไว้
แตก
<laughs> เหมือนคนอาการตื่นเต้นแล้วพี่ก็ชุบชุบชุบอ่ะ
เดี๋ยวตายแกไม่งั้นตายคู่เลย
<laughs> จริงไอ้ตายคู่เลยเหรอ
เจ๊
Double kill.
ตอนนี้เหลือหนึ่งเราได้เปรียบไป
เราได้หนึ่ง เราเหลือหนึ่งแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวผมได้ยินเสียงไอ้บอ นั่นไง
Double kill.
นัชชาได้
คนละ
ใช้ทอมสันนี่
กดใจพี่ด้วย
ทอมสันนะประโยชน์เยอะกันใช้ทอมสันนี่ดีสุด
เดี๋ยวมันเชื่อคนอื่นนะ
มัน
กันนี่ใช้ปืนนี้เลย
ค่ะซึ่งเป็นฝีมือที่ฉันเล่นนะ
กันเห็นปืนนี่ กันเห็นปืนที่พี่เล่นปะเนี่ย
อ๋อ
เอออันนี้พี่ว่าดีเนี่ย
ได้ ยิงจะยิงเท่าไหร่ก็ได้เลยนะเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับกระสุนจำกัด
พอดูนะ ทำไมเนี่ย
จะไปละหนึ่งนี่ รอบนี้ต้องห้ามต้อง
เฮ้ยขึ้นไม่ได้
พี่ขึ้นได้ ทำไมพี่ไม่ได้
<laughs> มันต้องกระโดดดิ แคมป์ที่เดิมนี่ยิ่งดีเลยนะ
เข้าไม่ได้
อ้าวทำไมลงไม่ได้ ใครวะเนี่ยชอนชัย
เฮ้ยมัน
เฮ้ยเฮ้ย มันมาแล้วมันมาแล้ว
First blood.
มันล่วงมันล่วงกัน ล่วงหัวจ้า
โอ๊ย
เอาจัดอะ
มันอยู่ข้างหลังอันเนี้ย
เอาจัดอะน้องอะ
เฮ้ยทำปะวะโอ้ขอโทษ
ยัน ต้องขอโทษเลย
กันยังเหลือพี่อยู่
Double kill.
เฮ้ยไอ้นั่นเน็ต
เอาเพื่อนเราเน็ตหลุดไปหนึ่ง
เออเราทำไมเราคู่กันไหวจังวะ เหลือเราสองคนโคตรไวเลย
แล้วนะ
มันเราเป็นทีมผู้เล่นมีฝีมืออะ
Triple kill.
<laughs> โคตรกากอะตีมานะ <laughs> รอบตัดสินแล้วสี่ตาแล้ว
เฮ้ยใกล้แล้วแหละใกล้จะจบเกมแล้ว
กลับมา
เล่นปืนเดิมพี่อะ
ผมขอโทษพี่ที่ผมพลาดผมสัญญา
<laughs>
โทษ
เอาละครับ CIT ครับ Channel
ติดเคลลี่อะพี่กระโดดไปไม่ทันอ่ะมันติดเคลลี่ เคลล่า เคลล่า
ตามมาตามมา
บ้า
เจอแล้ว ล้มหนึ่ง
เคลล่า
โอ้ยมึงอะไรพี่น้ำ
Triple kill.
<laughs>